กองกำลังอิสราเอลยังคงรุกเข้าสู่ฉนวนกาซาตอนใต้ที่มีพลเรือนหลายแสนคนหลบหนีเพื่อค้นหาที่หลบภัยจากการทิ้งระเบิดและการสู้รบที่รุนแรง สอง กองทัพอิสราเอลอ้างว่าได้โจมตีเป้าหมายที่เกี่ยวข้องกับฮามาสมากกว่า สองร้อยห้าสิบ เป้าหมายแล้วในฉนวนกาซา สาม ทางด้านฮามาสกลุ่มกอสซัม ได้โจมตีทหารอิสราเอลในค่ายผู้ลี้ภัยจาบาเลียและพื้นที่อันฟาลูจาทางตอนเหนือของฉนวนกาซา ทางด้านกลุ่มยีฮาดอิสลามปาเลสไตน์ได้ทิ้งระเบิดกองกำลังอิสราเอลทางตะวันออกของเมืองข่านยูนิสทางตอนใต้ สี่ ความเสียหายที่เพิ่มมากขึ้นทั่วเวสต์แบงก์ขณะที่การโจมตีของอิสราเอลยังคงดำเนินต่อไปทั่วพื้นที่นี้ ห้า ทางด้านเหนือกลุ่มอิสบอลเลาะห์ออกมาอ้างความรับผิดชอบต่อจรวดที่ยิงมาจากเลบานอนและการบุกรุกน่านฟ้าทางตอนเหนือของอิสราเอลเมื่อช่วงเช้าวันนี้ หก กองทัพอิสราเอลสั่งห้ามการเดินทางไปตามถนนสายหลักเหนือใต้สลาอันดิน ใกล้เมืองคานยูนิสโดยเรียกถนนสายเส้นนี้ว่าเป็นสนามรบ เจ็ด สาธารณสุขปาเลสไตน์กล่าวว่าไม่มีสถานที่ปลอดภัยที่จะไปในฉนวนกาซา และข้อมูลของหน่วยงานท้องถิ่น ชาวปาเลสไตน์อย่างน้อย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย คนเสียชีวิตและบาดเจ็บกว่า สี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบ คน มีผู้สูญหายอีก เจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบ คนนับตั้งแต่ เจ็ด ตุลาคม แปด สหประชาชาติกล่าวว่าผู้คน หนึ่งจุดเก้าสาม ล้านคนหรือ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรกาซาเป็นผู้พลัดถิ่นภายในประเทศแล้ว เก้า โครงการอาหารโลกกล่าวว่า สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของครัวเรือนในฉนวนกาซากำลังประสบกับความหิวโหยอย่างรุนแรง สิบ องค์การอนามัยโลกเปิดเผยว่าผลกระทบของความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกาซาที่มีต่อด้านสุขภาพของประชาชนถือเป็นหายนะ และกล่าวว่า สถานการณ์ในพื้นที่เหมาะสมอย่างยิ่งต่อการแพร่กระจายของโรคร้ายแรง สิบเอ็ด นายกรัฐมนตรีกาตาร์กล่าวว่ายังคงมีความพยายามไกล่เกลี่ยดำเนินต่อไปเพื่อรักษาข้อตกลงหยุดยิงและปล่อยตัวประกันเพิ่มเติมในฉนวนกาซาครั้งใหม่แต่เสริมว่ายังไม่เห็นความยินยอมพร้อมใจจากคู่กรณีทั้งสองฝ่าย สิบสอง รัฐมนตรีต่างประเทศจอร์แดนกล่าวว่าอิสราเอลกำลังดำเนินนโยบายที่เป็นระบบในการผลักดันชาวปาเลสไตน์ออกจากฉนวนกาซา ก่อให้เกิดความเกลียดชังที่จะหลอกหลอนในภูมิภาค สิบสาม นายกรัฐมนตรีเบนยามินเนทันยาฮูของอิสราเอลกล่าวว่าเขาได้บอกกับผู้นำของฝรั่งเศสเยอรมนีและผู้นำตะวันตกอื่นๆที่เรียกร้องให้มีการหยุดยิงในฉนวนกาซาว่าไม่สอดคล้องกับการสนับสนุนของพวกเขา ที่มีต่อเป้าหมายการทำสงครามของอิสราเอลที่ต้องการทำลายกลุ่มฮามาส